สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกูรูพาเฮง ช่องที่จะพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง โดยเราจะมาเจอกันเป็นประจำทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนนะคะ วันนี้แอดจะพาทุกท่านมาดูแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางในงวดนี้ แอดขอพาทุกท่านมาเช็คผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะคะ รางวัลที่หนึ่งคือ ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง สามตัวบนออก สามเก้าสอง สองตัวบนคือ เก้าสอง นะคะ และเลขท้ายสองตัวล่างก็คือ ศูนย์หก นะ งวดที่แล้วแอดได้ให้แนวทางไว้คือเด่นศูนย์และรองแปดนะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่นศูนย์ในงวดที่แล้วนะคะ ก็ไปตรงกับผลรางวัลของเลขท้ายสองตัวนะคะ เพราะว่าผลรางวัลออก ศูนย์หก ค่ะ แต่ว่าในส่วนของเลขรองแปดหลุดนะคะ ยังไงแอดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้ไว้เมื่องวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ตัวเจาะที่แอดให้ไว้ก็คือเลข สองเก้า นะคะ ซึ่งก็ไปใกล้เคียงกับ สอง ตัวบนนะคะ เพราะว่าผลรางวัลออก เก้าสอง นะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลขเจาะ สาม ตัวหลุดนะคะ เอฟ ซี ก็หวังใจว่าแนวทางในส่วนของกลุ่มเลข สาม ตัวน่าจะกลับมาเดินดีอีกครั้งนะคะ แต่ยังไงแอดก็ต้องขอเน้นย้ำไว้เสมอนะคะ ว่าตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแค่แนวทางจากการวิเคราะห์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครล่วงรู้นะคะว่าผลรางวัลจริงๆแล้วจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการชมและตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ หากท่านใดชอบนะคะ ก็นำแนวทางที่แอดวิเคราะห์ให้นะคะ ไปพิจารณาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ชอบหรือยังไม่ถูกใจก็สามารถข้ามผ่านไปได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามช่องแอดมาโดยตลอด แอดต้องขอขอบพระคุณจากใจจริงด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เราเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่ไม่สบาย แอดขอให้หายไวๆนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภในงวดนี้กันทุกคนนะคะ อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องกูรูพาเฮงด้วยนะคะ ดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เพื่อที่ว่าแอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ